วันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ หอประชุมอเนกประสงค์ องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยยาง อำเภอบัวใหญ่ นายสมปอง จันปัญญา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยยาง ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมโครงการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงวัย สร้างจิตใจสดใสร่างกายแข็งแรง โดยกองทุนหลักประกันสุขภาพ องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยยาง โดยในงานมีผู้สูงอายุเข้าร่วมการอบรมครั้งนี้กว่า สองร้อย คน โดยมีกิจกรรมการแข่งขันตอบปัญหา การแข่งขันหัวเราะ การเต้น เพื่อให้ผู้สูงอายุมีกิจกรรมร่วมกัน นายสมปอง จันปัญญากล่าวว่า กองทุนหลักประกันสุขภาพ ได้ตระหนักและเห็นความสำคัญของผู้สูงอายุ ให้มีสุขภาพที่ดี แข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจ สามารถดูแลและแก้ไขปัญหาด้านสุขภาพด้วยตนเองได้ นอกจากนั้นยังมีการมอบรางวัลและใบประกาศแก่ผู้สูงอายุที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอีกด้วย